ขวางไว้ แข็งไปขวางไว้
เฮ้ย
เออฉันกลับก่อนนะบ๊ายบาย
อ่ะ bye bye จ้ะ
คือคุณผู้หญิง
ค่ะค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะครับผมเป็นตำรวจ
อ๋อค่ะค่ะ
น้อยนะ จะหนีไปไหนฮะนี่อย่าคิดจะหนีเหรอฮะ จะหนีอ่ะเฮ้ยนี่
หยุดนะ ทิ้งมีดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย วางปืนลงซะ ไปอย่างนั้นนางนี่ตาย เฮ้ยค่อยๆวางปืนลง แล้วโยนปืนไปทางนี้ รีบวางลงสิแล้วส่งมา สไลด์มาเลย อยู่จึก ปืนอยู่ในมือ แกอย่าอยู่เลยนี่ ลุกขึ้น ยังอีกแล้ว ร้อนสิเหงื่อออกเฮ้ยไอ้เฮ้ยนี่ฟันเอ้ย
เฮ้ย
หน่อยเอาไอ้ เฮ้ย
อีวอนเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร